แป๊บนึงนะคะ
สวัสดีครับ
มีนทัชชัย
สวัสดีครับ
พูดดังๆ
ครับ
เดี๋ยวเราพูดเราพูดถึงงานวันนี้นิดนึงได้มามีส่วนร่วมในการกิจกรรมวันนี้ค่ะ
อ๋อครับผมก็อ่ามีนก็เป็นนักกีฬาเหมือนกันนะครับผมก็อยากอ่าคือดีใจที่ได้มาร่วมงานแล้วก็มาเชียร์วอลเลย์บอลทีมของประเทศไทยนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นอีกกีฬาหนึ่งที่แบบมีนดูมาตั้งแต่เด็กครับผมสนุกมากๆครับ
แล้วเมื่อกี้ได้ทำกิจกรรมด้วยเป็นกีฬาที่ไม่ไม่ตรงไม่ตรงปกกับตัวเองเป็นไงบ้างคะเออ
อ๋อไม่ตรงปก ครับผมก็เป็นอ่าก็ถือว่าอันเนี้ยเป็นการเล่นวอลเลย์บอลครั้งที่สองของมีนซึ่งตอนครั้งแรกที่มีนเล่นก็คือตอนเล่นกีฬาสีที่โรงเรียนครับโดนจับเล่นซึ่งแบบเล่นไม่เป็นเลยเหมือนไปยืนให้ครบตำแหน่งครับ
แล้วรู้สึกไงบ้างกับการที่เราจะต้องไปร่วมทีมกับนักกีฬาทีมชาติระดับทีมชาติเลย
อ๋อก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผมเพราะมีนเป็นคนดูกีฬาวอลเลย์บอลเหมือนกันซึ่งมีนก็อยู่ในยุคที่แบบว่าคือยุคแบบตำนานอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้มาร่วมงานด้วยกันครับ
ให้มีนฝากงานวันนี้นิดนึงแล้วก็ฝากให้แฟนๆมาเชียร์สำหรับวอลเลย์บอลที่จะมาถึงวันที่ยี่สิบหก
ครับผมก็อ่า
ฝากเชียร์นักกีฬา
ได้ครับก็ฝากเซิร์ฟเอสเชียร์ไทยให้ awesome นะครับผมแล้วก็ฝากทุกคนให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยนะครับ
อัปเดตชีวิตตัวเองนิดนึงอาการบาดเจ็บเป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็ขาเริ่มดีแล้วแต่ข้อมือยังยังไม่หายครับข้อมือก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยถ้าแบบไปโดนมันครับผม
แล้วอย่างนี้เราพบแพทย์หรืออะไรยังไงบ้าง
อ๋อก็มีไปอ่าไปซาวแล้วก็แล้วก็ไปนวดนะครับแต่มันก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่มันไม่ได้แบบหายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมก็เลยแบบอยากรอให้หายก่อนจริงๆค่อยแบบกลับมาเล่นกีฬาครับ
แล้วคาดว่าเราจะได้กลับมาเล่นบาสเล่นกีฬา
ก็กลับมาเล่นแน่นอนนะผมแต่ก็ช่วงนี้ก็ขอไปทำร่างกายให้มันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาซ้อมกลับมาแข่งครับ
แล้วงี้อัปเดตนิดนึงช่วงนี้เราจะเจอกันตามอีเวนต์เนาะและอย่างนี้เราจะมีโอกาส
ครับ
spoil ในเรื่องของการแสดงไหมว่าเราจะได้มีผลงานอะไรเร็วๆนี้
อ๋อก็มีโปรเจกต์ครับมีโปรเจกต์ที่กำลังวางแผนอยู่ว่าจะถ่ายช่วงไหนครับผมแต่ก็ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ก็รอลุ้นครับผมแล้วก็อ่าก็เป็นเป็นโปรเจกต์ที่แบบดีดีที่แบบว่าทุกคนคัดมาแล้วครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวให้มีนอัปเดตผลงานแล้วก็ฝากแฟนๆติดตามผลงานมีนในปีนี้กับปีหน้าโอกาสที่เราจะได้เจอกันอีก
อ๋อครับผมก็อ่าก็จริงๆฝากติดตามข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมตารางงานมีนที่ M Choice Artist นะครับผมแล้วก็ฝาก <laughs> แล้วก็เจอกันงานหน้านะครับผมเจอกันครับ
เกิดแป๊บนึงนะ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ